สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่า อ่านคอมเมนต์เยอะเลยนะครับ และถ้าใครตามจ่าเนี่ย ไม่ว่าคุณจะตอบคอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์ในคลิปของจ่าดีหรือไม่ดีจ่าจะตอบหมดเลยครับ แล้ววันนี้จ่าได้เลือกมา 2 คำถามด้วยกัน 2คอมเมนต์ที่มีคนมาเมนต์แล้วก็เป็นคำถามที่น่าสนใจจ่าก็เลยหยิบยก เอามาคุยและทำคลิปกันวันนี้ เพราะจ่าเชื่อในคอนเซปต์ว่าถ้ามีคนสงสัยหนึ่งท่าน มันต้องมีคนสงสัยแบบนี้อีกแน่ ๆ เลยนะครับ ก็เลยเก็บเอามาทำคลิป สิ่งที่จ่าจะพูดไปต่อไปนี้ถ้าจ่าพูดอะไรผิดไปขอกราบอภัยด้วยนะครับ อย่างที่จ่าได้พูดไปก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่จ่าทำไปนี้คือ การแลกเปลี่ยนมุมมองและให้เห็นอีกมุมหนึ่งกับกองทัพเรืออเมริกานะครับ ไม่มีจุดประสงค์ที่จะไปเทียบหรืออะไร แต่คำถามนี้มันอาจจะเหมือนคล้ายๆจะเทียบกันแต่ก็เทียบกันไม่ได้มาก เพราะว่า จ่าไม่รู้ว่า ทางกองทัพไทยมีอะไรบ้างนะครับ ก็พูดในมุมของกองทัพเรืออเมริกานะครับ คำถามนี้ครับมีน้องคนหนึ่งเขียนว่าจะทำยังไงให้เขายอมรับครับ มันยากมากนะครับ ทำยังไงถือว่าจ่าได้รับเกียรติมากนะครับ สุดยอด ขอบพระคุณมากนะครับ สิ่งก่อนอื่นต้องขอบคุณที่คนที่เขียนคอมเมนต์ ว่าจ่า <laughs> ได้รับเกียรติ แต่จริงแล้วมันเป็นกองทัพที่ยอมรับในผลงานซะมากกว่าครับ จริงอยู่มันอาจจะมี คนที่เฮ้ยเป็นเอเชียมาเป็นหัวหน้าได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนมันคงมีครับ แล้วตอนนี้ก็คงมีอยู่แหละมีความคิดแบบนั้นนะแต่กฎที่เรามีในกองทัพเนี่ย โดยการที่ว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมด มีโอกาสเท่าเทียมกันหมดเนี่ยเราใช้กฎนี้ที่รุนแรงมากๆและก็ไม่มีใครที่ จะมาพูดอะไรงี่เง่า เพราะว่าถ้าพูดงี่เง่ามาทางกองทัพเขาก็ไม่เล่นด้วยครับ นะเขาก็เลยมันก็เลยไม่มีใครที่จะมานั่งว่าเฮ้ยคนเอเชียมาอะไรอย่างเงี้ยถึงการยอมรับเหรอครับ การยอมรับก็เข้ากันง่ายๆครับก็คือว่ามันมากับยศ มันมากับความรู้ มันมากับความสามารถของแต่ละคน ว่าคนคนนั้นเขาจะเดินเร็วมากน้อยแค่ไหนเขาจะวิ่งเลยหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเดินเหยาะเหยาะแยะแยะมันอยู่แล้วแต่คน เพราะฉะนั้นการยอมรับเนี่ย <laughs> จ่าคิดว่า จ่าก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันนะ ยังตอนนี้ก็มีลูกน้องประมาณเกือบ 30 คนนะที่เราตั้ง in charge และ cover เขาอะมีทั้งลาติโนที่แบบเป็นครึ่งฮิสแปนิกมีทั้งคนดำ มีทั้งคนขาว มีทั้งผู้หญิง ทั้งผู้ชาย มีทั้งคนฟิลิปปินส์ เราก็ยังแอบยิ้มๆเหมือนกันว่า เฮ้ย เขาเชื่อเราเหรออะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายมาครับมันอยู่ที่ความมั่นใจของตัวเราเองและจุดประสงค์และจุดหลักยืนของเราว่าเรามาเพื่ออะไรนะครับ ถ้าเรามีจุดประสงค์ที่ดีเราอยากเห็นลูกน้องเรา ได้เลื่อนขั้นเอยมีชีวิตที่ดีทั้งบ้านเอยแล้วก็อยู่ในที่ทำงานแบบมีความสุขแบบไม่ต้องมาแล้วมานั่งเครียด นะทำงานเวลาเราทำงานเราทำงานพอเราเลิกบ้านไปเราก็กลับบ้าน นะครับอันนั้นก็ต้องขอบคุณจริงๆครับเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเลยต้อง คำตอบง่ายๆครับมันไม่ต้องทำให้ยอมรับอะครับไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรหรือใครหรือว่าสีผิวคุณจะเป็นใครหรือคุณจะเป็นคนไทยทหารอเมริกันเชื้อสายไทยมันไม่เกี่ยวนะครับมันอยู่ที่ความสามารถ ของคนคนนั้นครับ แล้วก็มันเป็นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จ่าเคยทำคลิปเล่าไปแล้วนะครับก็ ถ้าบางคนนี่ยังมีการแอบกลัวๆหรือว่าเฮ้ยจ่าทำยังไงไม่ให้กลัวสิ่งแบบนี้ในการที่ว่ามาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องมานั่งดูแลลูกน้องถึงเกือบ30คนอะไรประมาณนี้จ่าทำยังไงครับก็ง่ายๆครับจ่าจะคิดแบบนี้ ว่าตื่นเช้ามาเราตื่นเช้ามาเราเอากางเกงมาใส่เนี่ย เราจะใส่ เท้าขาขวาก่อนหรือขาซ้ายก่อนยังไงก็แล้วแต่จะเริ่มตรงขาไหนก็ไม่เป็นไร เราก็ใส่กางเกงไปกับขาซ้ายเข้าไปแล้วขาขวาเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมาปิดซิปใส่เข็มขัด คำถามก็คือว่าแล้วคนอื่นนะ เขาใส่กางเกงเหมือนเราหรือเปล่า เขาใส่อะไรที่แบบพิสดารไหม ไม่ครับสุดท้ายมาทุกคนใส่กางเกงเหมือนกันหมด แล้วอะไรที่แตกต่างกันนะ มันแล้วแต่เราครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวครับการ in charge หรือว่าการดูแลลูกน้องหรือว่าการเป็นผู้นำกับลูกน้องเยอะๆจ่าไม่เคยเอามาคิดเป็นประเด็นแต่ตอนมาใหม่ๆก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยเขาจะฟังจ่าเหรอจ่าจะทำได้เหรอครับแต่พอมันมาแบบนี้ทำนานๆเข้าแล้วมีความสุขกับมันครับที่เราได้ดูแลลูกน้อง พูดไปซะยาวเลยนะคำถามที่2ครับอันนี้คำถามนี้จ่าไม่รู้ว่าพี่ๆน้องๆเขาต้องการคำตอบแบบไหนนะครับ แต่คำถามนี้คงจะเป็นคำตอบที่สั้นมากเพราะจ่าก็ไม่รู้ว่า เขาพยายามสื่อสารอะไรแต่จ่าคิดว่ามันน่าสนใจดี และจ่าก็คงจะต้องรบกวนพี่ๆน้องๆที่ฟังอยู่นะครับว่า คำถามที่จ่าจะพูดไปเนี่ย มันเป็นยังไงมายังไงนะครับ อยากทราบค่ะเวลาทหารอเมริกันตายในหน้าที่ นี่เขาอวยยศให้ไหมคะแล้วมีสวัสดิการอะไรเพิ่มมาไหมสำหรับทายาท เราเอาอันนี้ก่อนนะ เราเอาสวัสดิการก่อนแล้วกัน มันก็มีอยู่ครับ มันก็มีสำหรับถ้าเกิดมีใครตายในหน้าที่อะไรเงี้ย มันก็จะมีสิทธิพิเศษอะไรนิดหน่อยๆแต่มันก็ไม่ได้เยอะหรือมากนะครับ คือไอ้ที่มากที่สุดและเยอะที่สุดและมันเป็นสิ่งที่จ่าเนี่ยในระดับหัวหน้าเนี่ยต้องบอกลูกน้องประจำบอกว่าคุณ อย่าลืมซื้อประกันชีวิต และถ้าคุณซื้อประกันชีวิตนี่ประกันชีวิตที่กองทัพขายให้นะครับ รู้สึกจะจ่ายเดือนละ 350 บาท ต่อเดือนแล้วก็หักจากเงินเดือนไป Make sure เวลาคุณมีประกันชีวิตต้องเอาชื่อคนที่คุณ ที่เงินอยากจะให้ไปถึงมือนะครับ <laughs> อย่าไปเอาใส่แฟนหรือว่าใครที่ไม่รู้จักหรือว่าคนแปลกหน้าไม่ได้นะครับ เพราะเงินมันจะไปถึง เพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่จ่ากำชับลูกน้องประจำว่า make sure ว่าประกันชีวิตต้องซื้อ เพราะว่าถ้าคุณเกิดอะไรขึ้นมากับตัวคุณอ่ะมันเป็นเงินก้อนเดียวที่จะไปถึงมือคนบางคนที่คุณอยากจะให้ไปถึง และมันจะอยู่ในวงเงินประมาณ 400,000 เหรียญอ่ะ 400,000 เหรียญก็ประมาณ 4 3 12 12 ล้านไหม ใช่ไหม จากคุณเลขไม่เป็น เดี๋ยวก่อนนะครับ400,000คูณ 30 400,000คูณ 30อ่ะ 12 ล้าน ก็จะเป็นเงินก้อน 12 ล้านที่เขาให้ที่ไม่ว่าทหารคนนั้นเอาชื่อใครเขียนลงไปนะครับ นอกนั้นสวัสดิการถ้าใครเสียชีวิตมันก็ไม่มีอะไรมากก็นิดๆหน่อยๆ แต่เงินน่ะสำคัญที่สุดและเราต้องซื้อนะครับ มันไม่มีอะไรที่ว่าไล่เลี่ยเงินแต่ละคนในกองทัพ แล้วก็ถ้าเกิดคนนี้เสียไปแล้วหักเงินจากทหารคนอื่นๆมาแล้วเพื่อเอาเงินมาลงตัวให้กับคนที่เสียชีวิตไม่มีนะครับ ไม่มีแบบนั้นนะ ก็จะมีเงินสักก้อนใหญ่ อาจจะมีจุกจุกจิกจุกจิกนิดหน่อยแต่ว่าเงินก้อนหลักที่กองทัพจะให้มีแค่นั้นจริง ๆ ครับ อาจจะมีให้ลูกๆหลานๆแล้วก็ได้เรียนฟรี ลูกๆแล้วกันไม่ใช่หลาน ลูกๆเรียนฟรี ก็แค่นั้นจริง ๆ ครับ ถ้าเกิดเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นประกันชีวิตสำคัญที่สุด และถ้าเขาจะไปซื้อประกันชีวิตข้างนอกก็ได้อย่างกระจ่าเนี่ยมีประกันชีวิตของกองทัพ 400,000 เหรียญใช่ไหมครับ และจ่าก็ไปซื้อประกันชีวิตข้างนอกอีก 400,000 เหรียญก็ทั้งหมดถ้าเกิดจ่าตายวันนี้นะครับ ตบปากก่อน ถ้าจ่าเกิดเป็นอะไรวันนี้ภรรยาจ่าก็จะได้เงินประกันชีวิตทั้งหมด 24 ล้านบาท <laughs> อันนี้แหละครับก็อันนี้เราต้องซื้อนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ สรุปแล้วสวัสดิการจ่าตอบไปแล้ว และคำถามสุดท้ายที่น้องคนนี้ถามมานะครับว่ามีการโอยยศจ่าคิดว่าคำถามนี้ที่เขาพยายามสื่อคือว่า คือถ้าจ่าจำไม่ผิดที่เมืองไทยเวลาใครตายในหน้าที่นะครับ ที่เป็นทหาร จะมีการ เลื่อนยศให้สูงๆเลยเนาะ ทางกองทัพอเมริกาไม่มีแบบนั้นนะครับ ถ้าคุณตายในยศจ่าโทคุณก็ไป ลงชื่อลงศพคุณก็จะเป็นจ่าโท แล้วก็มันไม่มีการที่ว่า เลื่อนขั้น 7 ขั้น หรือว่าเลื่อนขั้นสูงๆอย่างนั้นมันไม่มีครับ ทางกองทัพอเมริกาไม่มีแบบนั้นเลยครับ ถ้าคุณตาย ยศพลทหารคุณก็เป็นพลทหารไปนะครับ และส่วนใหญ่แล้วเวลาพวกทหารอย่างเราเนี่ยเวลาออกมาแล้วไอชื่อหรือว่าสรรพนามหรือเปล่าผมไม่รู้เรียกว่าอะไรที่มันเป็นว่าผู้กองอะไรเงี้ยหยุดเลยนะครับ ไม่มีใครเอามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทิ้งทุกอย่างไว้เวลาถ้าคุณออกทหารหรือเกษียณไปแล้วเนี่ย ยศตำแหน่งคุณทิ้งไว้ในกองทัพน้อยมากที่จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยฉันเป็น ผู้กองฉันเป็นร้อยตรีมันไม่มีครับ พอคุณออกก็จบตรงนั้น เอาละครับจ่าพูดมาซะเยอะละหวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านที่ชอบฟังชอบทำความเข้าใจ เกี่ยวกับทหารอเมริกันนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆชอบสิ่งที่จ่าพูดไปหรือสิ่งที่จ่าทำขอความกรุณา ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง แชร์แชร์แล้วกด subscribe กดหน่อยนะกดหน่อยนะ โอเคครับจ่าไปแล้วครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับผม